เวลาน้องหมาอาเจียนคุณพ่อคุณแม่หลายคนคงตกใจใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าสีอาเจียนของน้องเนี่ยบอกอะไรกับเราได้มากกว่าที่คิดดูกันค่ะว่าแต่ละสีหมายถึงอะไรที่หนึ่งอาเจียนมีสีเหลืองสามารถพบบ่อยได้ในน้องหมาที่ท้องว่างเกินไปหรือมีกรดในกระเพาะเยอะค่ะ
มา ข้อที่ สาม คุณพ่อคุณแม่
อาจจะต้องลองแบ่งมื้ออาหารให้น้องบ่อยขึ้นการเพิ่มมื้อเล็กๆก่อนนอนก็อาจช่วยได้ค่ะสองอาเจียนเป็นสีเขียว
เช่น ข้อที่ เป็นได้
จากการกินยาหรือกรดในน้ำดีค่ะยังสดใสร่าเริงก็อาจจะเฝ้าดูอาการก่อน
ถ้าน้อง แต่ถ้าน้อง
อาเจียนออกมาบ่อยหรือมีอาการซึมก็ควรพาน้องไปหาคุณหมอนะคะสามอาเจียนสีน้ำตาลหรือมีเศษอาหารเกิดจากอาหารไม่ย่อยหรือน้องหมากินอาหารเร็วเกินไปค่ะคุณแม่ควรใช้จานอาหารที่ชะลอการกินของน้องหรือแบ่งอาหารเป็นมื้อเล็กๆแทนนะคะสี่อาเจียนมีสีแดงหรือมีเลือดปนต้องระวังเลยค่ะเพราะว่าน้องอาจจะเกิดแผลในกระเพาะหรือลำไส้มีปัญหาเห็นน้องอาเจียนเป็นสีแดงเนี่ยต้องรีบพาน้องไปพบสัตวแพทย์ทันทีนะคะ
ข้อที่ มัก คุณพ่อ ข้อที่ อันนี้ หากเห็น ข้อที่ห้า
อาเจียนเป็นสีดำหรือสีคล้ำมากจะเกิดจากเลือดเก่าหรือสัญญาณภายในที่รุนแรงค่ะหากน้องอาเจียนสีนี้ก็ควรรีบพาน้องไปพบสัตวแพทย์เหมือนกันนะคะข้อสุดท้ายข้อที่หกอาเจียนเป็นสีขาวหรือเป็นฟองเจียนสีนี้อาจเกิดได้จากกรดในกระเพาะหรือการสำลักค่ะเฝ้าดูอาการของน้องว่ามีพฤติกรรมเช่นไอหอบหรือมีการกินผิดปกติหรือเปล่ามีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยก็แนะนำให้พาน้องไปพบกับสัตวแพทย์นะคะของน้องหมาเนี่ยเป็นสัญญาณสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลย
อาจ และ อา ควร หากมี อาเจียน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืม
สังเกตพฤติกรรมของเจ้าตัวเล็กบ่อยๆนะคะ
และใครที่อยากมี
เจ้าตัวน้อยขนฟูไว้เป็นคู่ใจก็สามารถเข้าไปดูความน่ารักของน้องๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tagnimal ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน Tagnimal นะคะ